เวลาดื่มกาแฟคุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหม แก๊สหมด ถ่านจุดไม่ติด ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่คุณใช้สิ่งนี้ wood pellet
จุดได้โดยไม่ต้องแกะถุง ต้มน้ำเดือดได้ภายในเจ็ดนาที
เชิญชมศูนย์สาธิต และถ่ายทอดเทคนิค การผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลที่สถานีควบคุมไฟป่าหุบกะพง